สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ทำการนะครับรีวิวในเรื่องของ เมื่อเราไปเช่าพื้นที่นะครับบน web Hosting แล้วนะครับเราจะ ได้รับอะไรบ้างนะครับ โดยที่ผมทำการเช่า web Hosting นะครับเพื่อทำการเปิดเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งขึ้นมานะครับ โดยที่อัตราค่าเช่า web Hosting ก็ต่อกันแบบปีต่อปีนะครับก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ใน หนึ่งพันสองร้อย บาทก็จะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจดโดเมนเนมนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่ของ web Hosting ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับที่มีการ ซึ่งผู้ที่ให้เช่า web Hosting ก็จะมี รายละเอียดนะครับว่าลูกค้าแต่ละคนนั้นก็จะได้พื้นที่ในการแชร์ การใช้งานเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นคนละกี่จิกะไบต์นะครับ โดยในที่นี้ครับก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็จะได้พื้นที่ในการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สิบห้า จิกะไบต์ซึ่งก็รวมถึงการ อัปโหลดไฟล์ที่เป็นหน้าเว็บเพจต่างๆนะครับการสร้าง Database ปริมาณข้อมูลของ Database อีเมล Account ข้อมูลของอีเมลต่างๆนะครับหรือว่าการ Transfer ไฟล์ด้วยโปรโตคอล เอฟ ที พี นะครับก็จะรวมอยู่ใน นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนี้นะครับค่าจดโดเมนเนมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทนะครับเราสามารถที่จะไปเลือกโดเมนที่ว่างอยู่แล้วก็ทำการจดโดเมนได้เลยนะครับในที่นี้โดเมนเนมก็คือประสานซอฟต์ ดอท คอม นะครับ จากนั้นครับพื้นที่ สิบห้า จิกะไบต์เขาก็จะมีการ manage นะครับแล้วก็ทำการแจกจ่าย user password สำหรับการเข้าสู่ การอัปโหลดข้อมูลต่างๆนะครับก็จะให้ user password เรามาชุดหนึ่งนะครับ และ ให้ตัวนี้มานะครับก็คือตัวที่เรียกว่า Direct Admin นะครับหน้าตาก็เป็น นะครับในคลิปนี้นะครับ Direct Admin ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source นะครับสามารถนำมาติดตั้งลงบน web Hosting เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานหรือว่า User แต่ละคนนั้นนะครับเข้ามา manage พื้นที่หรือว่าดูรายละเอียดของข้อมูลนะครับของ web Hosting ของตัวเองนะครับเป็นกราฟิกลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเต็มแล้วก็คือ Max ที่ สิบห้า จิกนั่นเองนะครับตอนนี้ใช้ไปที่ สิบสาม จิกะไบต์นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะอัปโหลดหน้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะใช้ ภาษาอะไรในการพัฒนานะครับเราอาจจะมีการสร้าง ระบบแบบง่ายๆด้วยการใช้ พี เอช พี เราก็เลือกเว็บที่เป็น พี เอช พี นะครับหรือถ้าเรา อยากจะใช้ระบบที่มากกว่านี้เราก็อาจจะไปเลือกฟีเจอร์ที่เป็น Cloud นี่ก็คือ Unlimited นะครับก็คืออัปโหลดดาวน์โหลด นะครับไม่มี limit รวมถึงอีเมลนะครับก็ Unlimited นะครับแล้วก็ เอฟ ที พี ก็ Unlimited เช่นเดียวกันแต่ก็จะอยู่ภายใต้พื้นที่ สิบห้า จิกะไบต์นี้นะครับ ส่วนตัวเลขคอลัมน์นี้ก็จะเป็นการรายงานว่าเราใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ รวมทั้ง Database นะครับ ให้สูงสุดได้ เจ็ด ก้อนนะครับ ตอนนี้ใช้ไปแล้ว สี่ ก้อน นี่ก็เป็นข้อมูลของ Account เราคร่าวๆนะครับ แล้วก็ Domain Name ของเราชื่ออะไร ต่อนั้นก็จะมีส่วนของการจัดการในเรื่องของ Account ของเรานะครับ การจัดการอีเมล แล้วก็เป็น Advanced Feature นะครับ ทำงานกับ Database ทำงานกับความปลอดภัยที่เป็น เอส เอส แอล Certificate นะครับ ดูรายละเอียดของ Apache นะครับ แล้วก็เป็นการ install โมดูลต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเราไปเช่าใช้ Web Hosting โดยทั่วไปก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละฟีเจอร์กันว่ามีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็เราควรที่จะได้รับฟีเจอร์อะไรในการที่เราไปเช่าใช้งานพวก Hosting เหล่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เช่าใช้ web Hosting เพื่อเปิดเว็บไซต์ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณ